เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีหลักการ 4 ข้อให้ครับในการบริหารจัดการเรื่องเงิน ให้ไม่เจ๊งและทำกำไรได้อย่างยั่งยืนครับผม เดี๋ยวผมจะมาเทรดจริงผ่านจอให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการที่จะ loss 10 พอร์ตไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับก็วันนี้เราซัดกำไรไปนะครับ 10,000 กับอีก 500 บาทครับผม กลับมาอีกครั้งกับรายการเทรดจริงผ่านจอครับ ผมขาว Cosmic ก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนเนาะก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังร่ำรวยนะครับ ปีนี้คิดอะไรได้สมปรารถนาเลย ช่วงนี้นะครับมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ เรื่องของบริหารจัดการเรื่องเงินยังไงนะครับ เทรดมาสักระยะหนึ่งแล้ว อยากเห็นพอร์ตที่เติบโตก้าวหน้าแบบชัดเจนนะครับ ผมก็เลยเตรียมหัวข้อดีๆนะครับ วันนี้มาให้ในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเงินนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เทรดนะครับผมขอแนะนำโบรกเกอร์ 9Expert นะครับซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับระบบการฝากถอนของเขาเนี่ยรวดเร็วมากเลยครับ 1-3 วันทำการนะครับไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะแล้วก็มีสินทรัพย์เทรดที่หลากหลาย ใช้งานง่ายนะมีทั้งหมด Biz Digital Binary OTC หุ้นค่าเงินคริปโตนะครับหลากหลายมาก ๆ เลย ใครที่ยังไม่มีพอร์ต 9Expert นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือว่าแอดไลน์แอดมินสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ เราจะเล่นไม้แรกเท่าไหร่ทบยังไงแบ่งพอร์ตยังไง ผมต้องบอกเลยครับว่าเรื่องการบริหารจัดการเรื่องเงินเนี่ยเวลาเรามาเทรด binary option เนี่ยคำถามเหล่านี้ผมได้ยินแบบหน้าใหม่ถามมาตลอดตั้งแต่ผมเทรดมา 4-5 ปีเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าคำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่ผิดครับผมเพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยการบริหารจัดการเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ใช่การที่เราเติมเงินเข้าไปแล้ว แล้วค่อยมาคิดว่าเราจะบริหารมันยังไง ปั้นพอร์ตยังไงนะครับจริง ๆ แล้วการบริหารจัดการเรื่องเงินเนี่ยมันคือการบริหารจัดการเงินในกระเป๋าเราตั้งแต่แรกก่อนที่เราจะเริ่มต้นเทรดครับทุกคนหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยคิดเรื่องนี้ แต่บางคนทำอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีหลักการ 4 ข้อให้ครับในการบริหารจัดการเรื่องเงิน ให้ไม่เจ๊งและทำกำไรได้อย่างยั่งยืนครับผม ข้อแรกครับการตั้งงบลงทุน การตั้งงบลงทุนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย เรียกว่าเป็นหลุมพรางเลยนะของเทรดเดอร์ที่เทรดแบบเรียกว่าน้ำซึมบ่อทรายอะ่ะเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆเสียก็เติมได้แล้วก็บางทีก็ใช้หมด หรือเราไม่รู้ว่าตัวเองกำไรขาดทุนขนาดไหนนะครับการตั้งงบลงทุนคือเวลาเรามีรายได้เข้ามาทำงานทำธุรกิจค้าขายอะไรของเราเนี่ยบางคนเนี่ยเอาเงินในชีวิตประจำวันที่ต้องเป็นรายจ่ายจำเป็นเนี่ยครับมาเทรดพอมาเสียแล้วก็ต้องมานั่งเครียดต้องไปยืมเงินต้องไปเป็นหนี้เป็นสินซึ่งอันนั้นเนี่ยห้ามทำเวลาเราแบ่งงบลงทุนเนี่ยซึ่งเขามีสอนตาม YouTube เยอะแยะนะครับว่าเราควรจะตั้งเท่าไหร่ แต่อย่างของผมเนี่ยก็ประมาณ 20-30%ของงบลงทุน เวลาเรายังไม่มีโอกาสลงทุนเข้ามา เราก็เก็บไว้ก่อนนะเพื่อเวลามีโอกาสเข้ามาโอกาสดีๆ เราสามารถดึงเงินก้อนเนี้ยมาลงทุนได้นะครับเราก็อาจจะต้องมาคิดว่าเราเอามาเทรด binary option เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นี่ก็แล้วแต่ความเสี่ยงของแต่ละคนแหละถ้าหมดก้อนนี้แล้วเราอาจจะต้องหยุดเทรดไปเลย เก็บเงินใหม่ แต่ถ้าผลลัพธ์ไปในทางที่ดี เราก็ต่อยอดจากก้อนนี้ไปเรื่อยๆนะครับข้อที่ 2 การแบ่งพอร์ต หลังจากที่เราได้งบลงทุนแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเติมเงินลงทุนทั้งหมดไปในพอร์ตเลย พอเราเห็นเงินในพอร์ตเยอะๆเนี่ยเรา ก็อาจจะใส่มากกว่าที่เรารับความเสี่ยงได้ จนงบลงทุนทั้งหมดนั้นเสียไปนะครับ แล้วก็กลับไป loop เดิม เก็บงบลงทุนใหม่ เราเลยจำเป็นต้องมีการแบ่งพอร์ตครับการแบ่งพอร์ตเนี่ยจะแบ่งยังไงดี ผมจะแบ่งอยู่เป็น 2 ประเภทแล้วกันนะครับ ก็คือสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มากนะครับ กับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อย อาจจะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินลงทุนด้วยว่าคุณมีมากมีน้อยเนาะสำหรับ binary option เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยสำหรับใครที่มีงบเกินพันเหรียญเนี่ยผมก็ถือว่าคุณอยู่ในหมวดที่เริ่มมีเงินลงทุนมากแล้ว แต่ใครที่มีน้อยกว่าพันเหรียญถือว่าก็น้อยนะครับ แบ่งพอร์ตยังไงได้บ้าง ความเสี่ยงน้อยแบ่ง 10 พอร์ตขึ้นไป ความเสี่ยงมากน้อยกว่า 10 พอร์ตนะครับ อาจจะเป็น 5 6 7 หรือ 4 อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่างของผมครับ ผมมีทุนตั้งต้นสำหรับ Trade Binary Option คือ 10,000 ดอลลาร์ ผมขอเสี่ยงปานกลางนะครับ คือไม่ได้เสี่ยงน้อยเกินไปหรือมากเกินไป ผมก็จะหาร 10 พอร์ต เท่ากับว่าผมจะได้พอร์ตละ 1,000 ดอลลาร์ครับ ถ้าเราแบ่ง 10 พอร์ตเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า เรียกว่าถ้าเราศึกษาดีๆนะครับ ตั้งใจโฟกัสไม่เร่งไม่รีบไม่โลภเนี่ย การที่จะ loss 10 พอร์ตไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ แต่ถ้าหัวร้อน loss แล้วเติม loss แล้วเติมเนี่ย10 พอร์ตก็มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ทีนี้พอแบ่งพอร์ตเสร็จแล้ว ข้อที่ 3 ตั้งเป้ากำไรที่อยากได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เรามาเทรดไม่ได้เพื่อความสนุก เราก็ต้องตั้งเป้าหมายในการเทรดด้วยครับ บางคนเนี่ยติด feel เปิดจอทั้งวัน เฝ้าทั้งวันทำงานก็เปิดกราฟ ดูหนังก็เปิดกราฟทำงานอยู่แอบเทรดอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะครับ แอบ <laughs> อยู่แถวๆนี้หรือเปล่า <laughs> สิ่งที่ไม่ควรทำในการตั้งเป้าก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือว่าเราไม่ควรจะตั้งเป้าเป็นจำนวนเงินที่เราอยากได้ เราต้องคิดแบบนักลงทุนครับ อย่างผมครับ ถ้าผมตั้งเป้าว่าวันละ 10,000 บาท ผมมีทุนพันเหรียญมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่บางคนมีทุน100เหรียญแต่บอกว่าอยากได้วันละ 10,000 บาทอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่สมเหตุสมผลไหมเพราะขนาดนักลงทุนระดับโลกครับเขายังมองกันเป็นระยะยาวรายปีเลย คนที่ลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกผมขอยกตัวอย่างวอร์เรน บัฟเฟตเลยนะครับผลตอบแทนเฉลี่ย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีตั้งแต่เขาลงทุนมาสมมติคุณลง100 บาทไปปีหนึ่งผ่านไปปีหนึ่งอ่ะคุณมี 120 อันนี้คือวอร์เรน บัฟเฟต20 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ให้ตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมมีทุน 10,000 เหรียญผมอยากจะได้ประมาณ 40%เท่ากับ 4,000 เหรียญนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าแต่ละพอร์ตที่ผมเทรดเนี่ยผมไม่ได้เติมไปหมื่นเหรียญเลยเพื่อปั้น 40%ผมได้แบ่งพอร์ตไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าผมเนี่ยจะแบ่งไว้เป็น 10 พอร์ตงั้นจริงๆแล้วอ่ะความคาดหวังของผมคือผมก็ไม่ได้อยากจะเติมเพิ่มผมก็จะเอาพอร์ตพันนี่แหละครับไปปั้น 4,000 เหรียญแต่ใช้เวลาทั้งเดือน แต่เวลาเราเจอ loss เราก็ยังมีพอร์ตที่ 2 ที่ 3 จนถึงพอร์ตที่ 10 เพื่อมาแก้เกมได้นะครับอันนี้คือเรื่องของการตั้งเป้า แล้วถามว่า 40% ของ 10,000 เหรียญเนี่ยมันเยอะไหมมันเยอะกว่าการลงทุนไหนๆเยอะมากครับไม่ใช่ง่ายๆ อย่างคลิปเก่าๆที่ทุกคนได้ดูมาบางทีผมเทรดพอร์ตพันเหรียญ ผมเทรดพอร์ต 50 เหรียญบางทีกำไรต่อวันเนี่ย 40%หรือว่า 10-20%เนี่ยมันก็โอ้โห คือไปพูดกับใครเขาก็บอกว่าโม้นะครับ แต่ว่ามันทำได้เนาะ แต่ว่าเวลาเสียก็อาจจะเสียทั้งพอร์ตก็ได้เหมือนกัน งั้นจริงๆแล้วการที่ผมตั้ง 40%ของทุนหมื่นเหรียญเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สูงนะครับ แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปสำหรับ binary option ก็สามารถตั้งเป้าได้ บางคนอาจจะตั้ง 100% ตั้ง 20 ตั้ง 10%ก็ได้ มันแล้วแต่ทุนแล้วก็ความพอใจด้วย แต่ให้ตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อย่าตั้งเป็นจำนวนเงินเพราะทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน ข้อที่ 4 ครับกำหนดแผนการเทรด พอเรามีเป้าแล้วเรามีงบลงทุนเราแบ่งพอร์ตแล้วใช่ไหมครับ บางคนก็เทรดไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่อีกก็ผิดทางอีก บางคนเป็น full time trader มีเวลาเทรดทุกวัน บางคนทำธุรกิจเทรดได้แค่ช่วงกลางคืน บางคนเป็นพนักงานประจำก็อาจจะเทรดได้ช่วงเช้ากลางวันหรือหลังเลิกงาน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีเวลาไม่เท่ากันนะครับ เราเลยต้องกำหนดในส่วนนี้ คุณลองเอาสูตรคำนวณนี้ไปครับ สมมุติฐานนะครับว่าผมเทรดได้สัปดาห์ละ 5 วัน เดือนหนึ่งมี 4 สัปดาห์ เท่ากับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยผมจะเทรดได้ 20 วัน เราก็เอา 20 วันนี้มาเป็นตัวตั้งต้นนะครับ เรามาดูว่าเราต้องการ 4,000 เหรียญ ผมก็เอา 4,000 เหรียญเนี้ยไปหารกับว่าเรามีเวลาเทรดกี่วัน ผมก็เอาไปหาร 20 4,000 หาร 20 เท่ากับวันละ 200 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกวันที่ผมเข้าเทรดเนี่ยผมจะต้องตั้งเป้าให้ได้วันละ 200 เหรียญนั่นเอง บางคนเนี่ยคำนวณออกมาวันละไม้ก็พอแล้ว บางคน 2 ไม้ แต่บางคนแบบความเสี่ยงต่ำแต่ก็อยากได้ผลตอบแทนสูง อาจจะวันหนึ่ง5ไม้แบ่งหลายๆรอบ ซึ่งผมบอกเลยครับเทรดเดอร์มืออาชีพเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไม้เยอะหรอกครับเขาเข้าไม้ชัวร์ๆสักแบบไม่กี่ไม้เนี่ยเขาก็สามารถทำกำไรได้ในระยะยาวแล้ว พอมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์ว่าผมพูดไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ยถามคำถามไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะมาพิมพ์ตอบ ก่อนที่เราจะไปเทรดกันต่อนะครับวันนี้ผมมีของขวัญต้อนรับตรุษจีนให้ทุกคนนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะหาเงินอั่งเปานะครับเปย์ตัวเองเปย์ครอบครัวนะครับหรืออยากจะเทรดทำกำไรในระยะยาวเนี่ยวันนี้นะครับผมมีคอร์สนะครับที่จะมีโค้ชหลายสิบคนไลฟ์สดนำเทรดหลายสิบรอบพร้อมกับสัญญาณแจกฟรีครับมูลค่าแตะเอียนี้เนี่ย 150,000 บาทเลยนะครับโดยที่ทุกคนเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่คุณมีบัญชีกับ 9Expert นะครับสอบถามรายละเอียดกับแอดมินนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือสแกน QR code นี้เพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์นะครับบัญชี demo ฟรีหมื่นเหรียญคอร์สมูลค่า150,000นำเทรดสดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับวันหนึ่งหลายรอบด้วยตามตารางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับใครอยากได้ครับรีบกดรับสิทธิ์เลยครับเพราะว่าคนเข้ากันมาเยอะมากแล้วนะครับไปเจอกันในกลุ่มครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการเงินกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเทรดจริงผ่านจอให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการที่เราทำตามแผนจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับก็วันนี้นะครับผมมี1,000เหรียญเนาะแผนของผมนะครับคือต้องเทรดให้ได้200เหรียญต่อวันจะเทรดแบบความเสี่ยงเต็ม max นะครับก็คือ 10% ของพอร์ตนะออเดอร์ละ100เหรียญนะครับทบไม่เกิน3ไม้เทรดแค่3ไม้เท่านั้นนะครับแต่ไม้ที่3เนี่ยอาจจะลดลงมาจาก100เหรียญก็ได้เพื่อให้มันได้ถึงเป้าพอดีนะครับวันนี้เราเริ่มต้นกันที่คู่ EU เนาะและ indicator ที่วันนี้ผมเลือกใช้นะครับก็เป็นน้อง Elder Impulse System นะครับหรือว่า EIS นั่นเองนะครับ ก็เป็น indicator ที่ช่วงนี้ยอดฮิตนะ ที่สำคัญที่สุดครับสำหรับการเทรดเนาะก็คือ อย่าลืมที่จะดูเฉลยข้อสอบในวันนั้นๆนะครับ ลากกราฟย้อนหลังไปสัก 4-5 ทีนะครับ กราฟในอดีตเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราคิดไหม ถ้าเป็นไปในแนวทางที่เราคิด แสดงว่าตลาดวันนั้นดี แต่ถ้าไม่ได้เป็นในแบบที่เราคิด แสดงว่าตลาดอาจจะยังไม่เหมาะกับเทคนิคนั้นก็หาเทคนิคอื่นนะครับ หรือว่ารอตลาดที่มันดีขึ้นก่อน แล้วเราก็ค่อยเข้าเทรดนะ ทีนี้คู่ EU ครับ เห็นไหมขาว 2 เริ่มเปลี่ยนแดงแล้วนะครับ เราจะซื้อในราคาเปิดแท่งถัดไปนะครับทุกคน เจอรับเล็กๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าลำนี้รับใหญ่ที่จะวิ่งไปหาได้ ประเดิมไป 100 ดอลลาร์ อุ้ย ต้องซื้อลงต่อใช่ไหมเนี่ย ชึบชึบสองที ผมขอแถมอันนี้ด้วย มันไม้2เข้า2คู่เลยครับ KEU เริ่มลงแล้วครับ เราไม่เสียไม้หนึ่งเราเข้าไม้2ได้นะครับ เหลือ EG ครับ EG ยังไม่สวยนะฮะ ขึ้นไหม โอ้โห ราคาไม่ดีนะครับ โอเค แต่ว่าเราทบไปแล้วครับ EU ชนะนะครับ EU ชนะ โอ้โห โอ้โห ไหลครับโห ผมต้อง follow sell นะเนี่ยปึ๊บ เห็นไหมเพราะว่ามันเป็นแดง2ใช่ไหมเนี่ยครับ ผมต้อง follow sell เป็นการเริ่มใหม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นขาว 2 แล้วเปลี่ยนเป็นแดงนะครับ เราได้ราคาดีครับ ผมใส่ไป 600 เหรียญ เริ่มเสี่ยงสูงแล้ว <laughs> อันนี้เริ่มไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือตามคืนถือว่าเป็นไม้ 3 ของเรา แต่ว่าเปลี่ยนทิศทางนะครับ เพราะว่าเทรนมันเริ่มกลับตัวแล้วนะ แดงมาถ้าอันนี้วินปิดแดง เรา follow sell ต่อได้อีกหนึ่งไม้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ใส่อีก100ละ <laughs> ถึงเป้าแล้ว ถึงเป้าแล้วทุกคน เราได้มา 306 เหรียญจุด53 เซนต์นะครับ แล้วถ้าเราได้เป้าล้นอย่างนี้ทำไง พรุ่งนี้เราจะลดเหลือ100ไหมให้มันได้ 200 จริงๆไม่จำเป็นนะ พรุ่งนี้เราก็ยังตั้งเป้า 200 เท่าเดิม เราก็ถอนก็ได้นะครับ หรือเราจะไว้ในพอร์ตก็ได้ แต่ว่าแผนเราก็ยังเป็นอันเดิม อาจจะถอนอาทิตย์ละครั้งก็ได้เนาะ ก็วันนี้เราซัดกำไรไปนะครับ 10,000 กับอีก 500 บาทครับผม จริงๆ แล้วผมต้องการแค่ 200 เหรียญก็ประมาณ 7,000 เนาะ แต่มันได้เกินมาด้วยไม้ทบไม้ 3 เราก็รอกันอีกทีพรุ่งนี้ค่อยมาสู้ ค่อยมาดูตลาดกันใหม่ สรุป 4 ข้อการบริหารจัดการเรื่องเงินนะครับ ข้อแรกตั้งงบลงทุน ข้อ 2 แบ่งพอร์ต เสี่ยงน้อยหาร 10 เสี่ยงมากต่ำกว่า 10 ข้อ 3 ครับ ตั้งเป้าเป็นเปอร์เซ็นต์ ข้อสุดท้ายครับ วางแผนการเทรด แล้วเราก็จะได้เป็น action plan ในแต่ละวันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวิดีโอ แนวนี้นะครับ วันนี้เราได้เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเงินแบบเจาะลึกลงลึกละเอียดเลยเนาะแล้วมีตัวอย่างที่ชัดเจนด้วยนะครับ เอาสูตรการบริหารจัดการเรื่องเงินแบบนี้ไปใช้นะ เพื่อนๆจะอยู่ในตลาดแบบนี้ได้ยาวๆไปเลยครับสำหรับใครนะครับชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเวลาผมลงคลิปเนี่ยจะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยนะครับ แล้วใครอยากให้ผมทำคลิปอะไร เน้นลึกเรื่องอะไร indicator อะไรนะครับคอมเมนต์กันเยอะๆ อันไหนน่าสนใจผมก็จะเอามาทำคลิปให้ดู แล้วใครที่ยังไม่มีพอร์ต 9Expert นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกน QR code เพื่อสอบถามแอดมินได้เลยครับ อย่าลืมไปเจอกันในกลุ่มนะ ตอนนี้มีหลากหลายพันคนนะครับ แล้วมีไลฟ์ทุกวันเลยครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย